มาออกแล้วขณะนี้ไมเฟนเป็นตัวนำ ไมเฟนเป็นตัวนำโชคสมใจเป็นตัวที่สอง โชคพนมที่สาม ที่โค้งป้ายเก้าไมเฟนเป็นตัวนำ โชคสมใจเป็นตัวที่สอง ลัคกี้ฟอร์จูนที่สาม ที่ป้ายแปดในขณะนี้ไมเฟนยังเป็นตัวนำอยู่ ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวที่สอง โชคสมใจที่สามตัดเป็นทนายหนึ่ง ที่โค้งป้ายเจ็ดไมเฟนเป็นตัวนำ ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวที่สองทนายหนึ่งที่สาม ถัดไปเป็นโชคพนมที่ป้ายอกออกทางตรงไมเฟนเป็นตัวนำ ทนายหนึ่งเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ซุปเปอร์เอซี่เริ่มแรงขึ้นมาขณะนี้ ซุปเปอร์เอซี่เป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยไมเฟนและโชคสมใจ